สำหรับช่วงนี้ครับก็อาจจะเงียบเหงาเบาบางสายตาไปบ้างสักนิดครับเพราะอยู่ในช่วงฟุตบอลเนี่ยปิดฤดูกาลเนี่ยสำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นฟุตบอลทีมชาติซะเป็นส่วนใหญ่ครับสำหรับ1คู่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเน้นๆในค่ำคืนนี้ครับก็เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับทางด้านนอร์เวย์เนี่ยจะเปิดบ้านพบกับทางด้านของอิตาลีนะครับคู่นี้เจอกันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอิตาลีที่ชนะซะส่วนใหญ่ครับล่าสุดเจอกันก็ปี 2014-2015 ก็เป็นอิตาลีชนะได้ทั้ง 2 เกมเลยแน่นอนครับว่านอร์เวย์เนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะดีพอสมควรครับถึงแม้ว่าในยูโรในปีที่ผ่านมาเนี่ยนอร์เวย์จะไม่ได้ไปเตะกับเขานะฮะแต่ฟอร์มในเนชั่นลีกรวมไปถึง 2 เกมก่อนหน้าเนี่ยนอร์เวย์ก็เก็บ 6 แต้มเต็มในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไปได้ครับส่วนอิตาลีเองนะฮะหลังจากตกรอบฟุตบอลยูโรในรอบ 16 ทีมเนี่ยฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะกลับมาดีพอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นเนชั่นลีกที่พวกเขาเนี่ยทะลุไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับแต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายให้กับเยอรมันเนี่ยแต่เนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยทางด้านอิตาลีเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเตะเลยสักเกมครับสภาพความพร้อมเนี่ยนอร์เวย์ขนขุมกำลังมาเนี่ยมากมายครับนำทัพโดยเออร์ลิง บราวท์ ฮาแลนด์อเล็กซานเดอร์เชอร์ล็อกครับรวมไปถึงมาร์ตินโอเดการ์ดส่วนทางด้านของอิตาลีเนี่ยก็มาเต็มครับมาเตโอโลเตกีเนี่ยแล้วก็อารัสปาดอลลี่เนี่ยพวกนี้ถือว่าติดทัพกันมาแน่นๆครับคู่นี้เนี่ยโหหลายคนจะมองว่าอิตาลีเนี่ยเปิดกำแพงมาแปลกไปหรือเปล่าครับถ้านึกถึงอิตาลีเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงเกมรับแต่อิตาลีในยุคนี้โอ้โหต้องบอกว่าเกมรุกค่อนข้างจัดจ้านไม่ใช่เป็นอิตาลีในที่เราคุ้นเคยเนี่ยคู่นี้กำแพงเปิดมาประมาณนี้ครับยังมองว่าอิตาลีเนี่ยจะบุกมามีแต้มเป็นอย่างน้อยครับบุกมาไม่แพ้เนี่ยฉะนั้นคู่นี้ครับ1ตัวเน้นเต็มข้อให้มองไปที่ทีมเยือนครับอย่างอิตาลีจะบุกมาไม่แพ้